เป็นสีรุ้งมามองทางนี้เป็นสีรุ้ง
เก้าหกสามตัวนั้น
หกสามหกสามหกสองหกสี่
หกสี่มันหมดเทียนแล้วเด้อเจ้า
มันเป็นมันสิออกหกสามดับเทียนในดิพิธีเอ้ย
สื่อทำเล่าเขียนไว้นี่
แม่น
คนเป็นหลายตามันนั่งอยู่นี่มันมีคนนั่งเห็น
ไม่เห็นแล้วข่อยกราบบ่เห็น
เขามาคือบ่มีคนแน่เห็นจักคนแต่เนาะ
แต่ว่าซิ่วเขานั่งอยู่นี่บ่แม่นซิ่วเขาบ่ได้สังเกตอยู่
นั่งเฮากราบนี่ บ่สังเกตจังไดไปหมองหันเฮาก็ไปลูบอยู่มันยังบ่เห็นกลับเข้ามามันยังขึ้นเบิ่งเติง
จอดนี่เป็นหยัง
เพิ่นสิเขียนบอกไว้อีหลี
อืม
โอ้ยแปดเก้าเก้าแปด
ลูกหลานเขามาอีกยังค่อยเห็นอีก
อืม ทั้งนี้ทั้งนี้หกสี่ ก็เขียนตั้งแต่เขาทำนู่นละวะ
เขียนตั้งแต่ถ้ำนั่นแหละ
เออเนี่ยบ้านมาดูรอบหนึ่งเราได้ไม่เห็นต้องนุ่นแปดเก้า
ไหน
สองเจ็ดแปดเก้า
แปดเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดเก้า
เออนี่หกสี่อยู่นี่เติม
เห็นนี่ลีนจ้ะ
เจ็ดสองแปดเก้า
กูนั่งกราบตรงนี้นี่พิธีมากราบตรงนี้เนี่ยกูก็กราบตรงนี้แล้วนี่คือไม่เห็น
เออ
ไม่ได้สังเกต
กำลังเห็นเนาะ
เออ
เด้เลขแปดเก้าแท้ๆ
บ่หูอยู่
นี่ดี
แปดเก้าหนึ่ง
บ่ตอนเข้ามาทีแรกมันคือบ่เห็น
ว่าตอนเฮามากราบมันคือบ่เห็น ที่เฮาจุด
บ่
แล้วสิให้
ธูปนะ
มีคนเห็นจักคนแล้ว
โชค
ไอ้ต้นไปทำเต่าตัวนั้นเองอันยังบอก
แม่นบ่
บ่มีอีหลีหมู่เฮา
พี่นั่ง
เฮาบ่
มายังบ่มี
บ่มีเฮา
ได้เบิ่งอีหยังเฮา
คนท้วงกันเนาะ
เฮานั่งอยู่นี่
ไปนั่ง บ่เฮานั่งสวนพุ่นซิ่วนั่งพี่
กะอาซิวกราบอยู่นี่ล่ะ
เฮากราบนี่นี่เฮากราบอยู่หมองนี่
เออ
บ่เห็น
แต่ว่าเฮาบ่ได้ขอโชคขอลาภดอกเฮาขอแต่พรเพิ่น
อืมขอโชคขอลาภ มีขอโชคขอลาภขออะไรขอโขขอก่อยครับ
บ่ขอพรเพิ่น
บ่
ให้คุ้มครองรักษา
เอาจัดไปพี่น้องเจ็ดสองแปดเก้า
เอามีแตอยู่หันอีหลี
หกสี่ เจ็ดสองแปดเก้าหกสี่เลขใต้ฐานพระพุทธรูป พญานาคยังก่อซื้อซื้ออะไรก็
พญาอนันตนาคราช
พญานันตคราชนะครับซึ่งตัวนี้มากราบครั้งแรกน้องๆเขาว่าไม่เห็นเนาะเขียนแล้วก็บ่พอนะครับผม
มองนี้เฮาก็ย่างมาลูบนี่เนาะนี่เนาะ อัน หาเลขเบิ่งคือบ่เห็นก็ยังว่าก็ยังมาลูบนี่อยู่เนาะ
เจ็ดสองแปดเก้าแล้วก็
บ่
ไม่เห็นพิธีอากาศตรงนี้เนาะ
ก็นั่งกราบอาซิวก็กราบอยู่นี่
เจ็ดสองแปดเก้า
อืม
เจ็ดสองแปด
อันนี้แปด
คือมันแสงแดดบ่ทันได้
เก้า
แปดเก้า
ขึ้น
บ่บ่
ตัวนี้แปด
บ่ได้ว่าแสงแดด
เป็นเลขอันมงคลเล่าหรอวะเลยเขียนไว้ใต้ฐานบางส่วน
อืม เลขมงคล ตัวไหนที่บ่ทันได้ออก เพิ่นเขียนไว้ล่ะแต่ว่าเราบ่เห็น ยังวันแดดแสงแดดบ่ทันได้ขึ้น
นะครับก็สวัสดีครับพี่ทุกคนวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมมาค้าขายตามเคยนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในวงล้อมของพญานาคนะฮะพญานาคนะฮะอ่า น่าจะเป็น พญานาคเก้าเสียนนะครับซึ่งผมอยู่ในวงล้อมแล้วเลขตัวนี้นะฮะ ที่ผมจุดธูปเสียงทายนะครับพี่ทุกคนล้อมไว้เรียบร้อยนะฮะไปซื้อกันเลยเลขตัวนี้
ข้างในมันก็ไม่มีพญานาค
ถูกล้อมไว้ด้วยพญานาคนะฮะยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ไปลุ้นกันนะครับขอโชคขอลาภกันผมจุดแล้วฮะขอโชคจุดธูปเก้าดอกเนาะ วันนี้ก็พามากันหลายคนนะภรรยาก็มานะครับ นะฮะ
อ๋อ กดวิดีโอ
นี่ฮะพญานาค
เฮานี่โคตะปูแต่เฮาก็อายอยู่
องค์พญานาคราชนะครับซึ่ง
พญาอนันตนาคราช
อ่ะพญาอนันตนาคราชดิ
ชื่อเรา
ชื่อเรานะ
คือรู้ คือรู้ชื่อ กันนั่นเด้หลวงพ่อติดป้ายเอาไว้อยู่ไม่พากันอ่ะ
อ๋อพนาพญาอนันตนาคราชบ้านได้ตัวไหนงวดนี่ ได้ตัวไหนบ้าน
ไม่ฟันไม่ฟัน ตอนลงมาเลยเขาบอก
พญาอนันตนาคราช พญาอนันตนาคราช ล้อมไว้หมดเลยเลยครับพี่น้องล้อมไว้เลยนะฮะ ล้อมไว้เลยตัวเลขก็ล้อมไว้ผมว่าสร้างขนาดนี้ก็พอแล้วเนาะ นี่ก็ใหญ่แล้วนี่ ทำสักสี่ห้าองค์
ทายให้เฮาแหน่ แต่มันมืดก็มืดจิ้มหน้าจอมันสิแจ้ง
เลขถูกล้อมไว้แล้วนะครับเลขที่ผมจุดนะครับธูปเสียงทาย ล้อมไว้แล้วครับล้อมไว้แล้ว ทีมงานเรามีทั้งหมดหกกระดึบนะครับหกคน
เฮาก็บ่ได้หา
ได้ตัวใดเท่า
หลักดอกไม้
บ่บ่ฝันมันว่า
พระโป้งจะได้ตัวใดจะว่าจะเห็นแล้ว
ตัวเดียว
ตัวไหน
สิบห้าห้าสิบเอ็ด
สิบห้าห้าสิบเอ็ด โอ้สิบห้าห้าสิบเอ็ดงามอยู่เลย
โอ้แต่ว่าสิบห้าเนี่ยชัดแฮง
สิบห้าห้าสิบเอ็ด แต่ข่อยมากอยู่ห้าห้า นะครับเดี๋ยวไปดูทูบกัน เอ๊ะเลขกี่มีเก่าอีหลีบ่วะ นะครับสวัสดีครับพี่วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพอดีผม มาพักที่นี่นะครับผมเมื่อคืนก็พอดี นะครับมาฝันเกี่ยวนะครับผมก็เลยพามาเบิงนะครับผม ความงดงามเนาะของพระอาจารย์ท่านสร้างไว้นะครับพระพรหมสีหน้า นะฮะไม่ว่าจะเป็น นะครับก็ดู เก็บภาพบรรยากาศมาฝากช่วงเช้ากันนะครับ รูปพระแก้วมรกตนะครับผมนี่ไง ทีมงานขีตาเหี่ยงครับ นี่ครับพระพรหมสีหน้านะครับผม พระพรหมสีหน้าพระพิฆเนศนะครับผม